เจริญธรรมทุกคนนะ ก็มารับฟังสิ่งดีๆในวันนี้ ซึ่งก็เป็นวัน ปกติ ของพวกเรานะ ก็ เป็นปกติที่ไม่ปกติ <laughs> ก็ปกติก็คือบวรจะเปิดนะ แต่วันนี้ก็บวรภายในของเราเอง นะเรามารับฟังสิ่งดีๆ จากสมณะท่าน ครับนิมนต์ครับท่านแรก
วันนี้ปกติก็เป็น วันบวร นะ นะก็เป็นปกตินั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันไม่ปกติ คือ นะช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์นะ นะเชียงใหม่ นะเข้าขั้นขีดแดง นะ ก็มี เหมือนเตบอกว่าหกจังหวัดนะนะเขาประกาศ ล็อกดาวน์นะ สถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนาะ แบบเชียงใหม่เราก็ พื้นที่สีแดง นั้นวันบวร วันนี้ก็ เป็น ออนแบบออนไลน์ด้วยก็ได้เนาะ ก็ ติดตามชมออนไลน์ก็ได้นะ ถือว่า ยุคนี้ก็เป็นยุค ออนไลน์นะ ติดตามชม ห่างๆกันเอาไว้นะจะได้ปลอดภัย นะ มารวมกันตายหมู่ <laughs> แยกกันอยู่เรารอดนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ห่างๆกันก็ถือว่าเป็นสถานการณ์นะยุคโควิดนะ ถามว่า สถานการณ์โรคระบาด โควิด สิบเก้า ดีหรือไม่ดี ดี <laughs> ดีมากกว่าไม่ดีหรือหรือไม่ <laughs> ก็คือ ทำให้ แหล่งอบายมุขต่างๆเนี่ยก็ได้ซบเซาลงไปนะ แล้วก็ ในเรื่องของ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็คงจะมีเพิ่มมากขึ้นนะ ซึ่งวิกฤตเนี่ยแต่มาว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ ทำให้มนุษย ชาติเนี่ย ไม่มัวเมามากเกินไปนะ ธรรมชาตินี่จัดการ ไม่งั้นเนี่ยถ้าปล่อยสถานการณ์ปกติธรรมดานะ ต่างคนก็แย่งชิงกัน นะ ใครโกยได้ก็โกยเบียดเบียนเอา มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม คนรวยก็รวยมากขึ้น นะคนจนก็จนกันไป แต่ว่าสถานการณ์ โรคระบาดแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ แสดงน้ำใจของ คนมีสตังค์ด้วยนะหรือว่าใครได้หลายคนได้หลาย หน่วยงานได้หลายประเทศทำให้ เห็นใจซึ่งกันและกันนะ ต่างประเทศก็ เห็นใจกันนะ แบ่งปัน นะ ส่วนใดที่สามารถช่วยเหลือกันได้นะ ใช่ไหม ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ มนุษย ชน ใช่ไหม ที่จะช่วยเหลือกัน นั้น อันนี้แหละวิกฤตเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ เกิดการพักฟื้น นะ ของธรรมชาติด้วยของคนด้วย นะ แต่มันก็มี ส่วนที่ไม่ดีก็คือ คนก็ เจ็บป่วยล้มตายนั่นแหละนะ ซึ่งประชากรก็ก็เยอะอยู่ มัน ก็เป็นเรื่องของ จิตวิญญาณที่จะต้องพลัดพรากนะ ใครติดเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นวิบากของแต่ละผู้แต่ละคนนะ นั้นพวกเราฐานะนักปฏิบัติธรรมเราก็ ควรที่จะเซฟตัวเองให้ได้ให้ดีนะ เท่าที่จะเท่าที่จะทำได้นะ เพื่อที่จะมีโอกาสเวลาในการ ปฏิบัติธรรมนะให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ก็ ถ้าเป็นลาวเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นโรค โรคอะไร หาตั้มปอด <laughs> หากินปอด ตรงๆเลยนะ เนี่ย ไอ้ไวรัสโควิดเนี่ยใช่ไหม มันก็จะลงไปที่ปอดปั๊บเนี่ย ถ้าลงปอดปั๊บเนี่ย นะ โอกาสรอดยากเลยนะ นะ มันค่อนข้างรุนแรง ยิ่งสายพันธุ์ใหม่มาด้วยนี่นะ ค่อนข้างจะแรง นะ ติดไวด้วย แล้วก็ นะ แล้วก็มีโอกาสรอดยากนะ แต่ถึงนั้นเนี่ยเราก็ มาบำเพ็ญของเรานี่แหละนะ ก็เคยเน้นพูดถึงไปครั้งก่อนว่าภายในของเราเนี่ยก็ จะไม่ จะไม่มีเชื้อหรอกนะ ก็หมายถึงว่าเราพวกเราอยู่กันอย่างค่อนข้างปลอดภัย แต่ว่ามันจะมีเชื้อที่มาจากภายนอกนะ อย่างเช่น ของที่ส่งมาทางพัสดุอะไรเหล่านี้นะ หรือเคอรี่ที่ส่งมาเนี่ย มันก็จะ ไม่รู้ว่าเขาจะบรรจุมาบรรจุภัณฑ์มาแล้วคนที่ทำงานเนี่ยเอาติดเชื้อหรือเปล่านะ มันจะติดมา นั้นเพราะฉะนั้นเราก็ระมัดระวังส่วนนั้น นะจะต้องฉีด แอลกอฮอล์นะ หรือว่า ทำการฆ่าเชื้อให้มันสะอาดซะก่อน ก่อนที่เราจะรับ ไม่งั้นเนี่ยเราติดปั๊บคนหนึ่งมันก็จะแพร่ไปอีกกับ เพื่อน มิตร ที่อยู่ร่วมกันที่พวกเราอยู่เนี่ยมันก็จะติดกันไปหมด ธรรมะก็คงจะได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว พวกเราก็ คงจะต้องฝึกฝนกันต่อไปในในเรื่องของ การเป็นอยู่เนาะ ก็ มีตน ดำรงตน อยู่ในกุศลธรรมใช่ไหมให้ได้นะ ส่วน สักกายะกิเลสที่เราจะต้องชำระมันก็มีนะ ลำดับที่หนึ่งก็คือต้องชำระ กิเลสสักกายะของเราให้ได้แล้วก็ดำรงตนในกุศลธรรม ให้เจริญกุศลธรรมให้ได้ให้มากๆนะ แล้วก็อะไรนะ ชำระจิตใช่ไหมจิตดำรงจิตรักษาจิตของตนให้ ผ่องแผ้วใช่ไหมหรือว่า เป็นอุเบกขาจิต เป็นจิตที่ ไม่ ไม่ ทุกข์ไม่สุขนะหรือปราศจากเครื่องเศร้าหมองก็คือกิเลสนั่นเองใช่ไหมก็ทรงสภาพรักษาไปให้ได้ ตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีนะที่เราจะได้ฝึกฝนกันต่อไปนะด้วยการ ที่ มีข้อปฏิบัติมีงานการที่จะปฏิบัติเจอผัสสะเจอผู้คน นะเจอ ร่วมกันนี่แหละนะการไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมในการสนทนา นะกายกรรมพฤติกรรมของเราที่จะกระทำร่วมกัน นะก็ฝึกฝนนะแก้ แก้กรรมนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้มาเป็นสุจริตกรรมให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์นะ ก็อยู่ที่การฝึกนั่นแหละฝึกไปทุกๆวันนะใครฝึกได้มากก็เจริญได้มาก นะอาตมาก็ฝึกเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเรายังเป็นเสขบุคคลยังเป็นผู้ที่ยังไม่ฉลาดยังเป็นผู้ที่ อวิชชาผู้เขลาอยู่นะก็ต้องอาศัย สัตบุรุษอาศัยบัณฑิตอาศัยภันเตนะผู้รู้เราก็ฝึกอ่อนน้อม ถ่อมตนนะในธรรมะนะเพื่อที่จะให้จิตวิญญาณเราเนี่ย ไม่ทุกข์นะไม่ เกิดความเศร้าหมองนะ ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะ ก็คงจะฝากพวกเราประมาณนี้นะเจริญธรรมพวกเราทุกคน
สาธุ อ่าก็ในยุค โควิด สิบเก้า เขาบอกว่า แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราอาจจะตายได้ใช่ไหม ก็เป็นระยะห่างอะไรเงี้ย แม้แต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าการรวมกลุ่มเนี่ยแม้ในครอบครัวนะ ก็พยายามห่างๆกันไว้ ประมาณนั้นแหละ งาน อะไรที่จะรวมหมู่รวมกลุ่มเนี่ยก็ก็ไม่ค่อย บอกว่าถ้าเว้นได้ก็จะดีนะเพื่อป้องกันในเรื่องนี้